ตอนนี้รายงานนะฮะ ตีสี่สามเก้านะ ไอ้โต้งยังหลับอยู่เลย หลังจากเมื่อคืนมันทำคดีไว้นะฮะ ขโมยผ้าขโมยหมอนที่ผมมากอดไว้นะฮะมันมากอดขาผม นอนแทบไม่หลับนะฮะ วันนี้ก็เริ่มตื่นกันละไก่ขันหมาหอน ในการปลุกผมของเขา
เก่ง เช้า ก็มาขึ้นถึงกูด้วย
ที่ขโมยผ้าหนักตัวเองมีผ้า
มันหนาว
โอ้ยหนาวหนาวขโมยหมอนด้วยโอ้รู้เลย
หมอนมันไม่มีคุณ จริงจริง
แต่แรกจะคิดว่าจะขโมยหมอนตรงนี้มาเกาะแทนไว้ไม่ไม่เอาเว้ย นี่กูว่า ทำไมกูเจ็บไอ้ห่านอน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 แบบติดพื้นเลย ไม่ต้องไม่มีไอ้นี่ก็ดูดิรอย
มันไม่ได้ไง
มันไอ้นี่ไงก็ไม่ชินกับหลังแหม นานนานนอนนานนานทีนอนติดพื้น
หลังหัก
เยี่ยมปวดหลังตื่นมาสี่ห้ารอบตอนคืนแต่ไม่ได้ดูนาฬิกาหรอกว่ากี่โมงมั่ง แต่รู้ตัวเองว่าตื่น
ตีมันทำไม
ตื่นมาดูมึงเนี่ยไอ้ห่าที่หันหลังไปทางนู้นนั่งลงมา ลงค่อยๆลงตรงนี้ก่อน แล้วก็ว้าไปลงอีกทีนึงเนี่ย มึงคานได้อะมึงคานลงไปข้างล่างนู่นเลยแหม
เออเป็นว่างเหมือน
จบรายงานการเข้านี้นะเดี๋ยวนานไปจะเอิดตะเหลือ ขอบคุณครับ
อะไรมึงมาพักของกู